แล้วมาแล้ว
ดูที่คุณดูมายัง
เดี๋ยวก็แป๊บนึง กำลังกำลัง
เฮ้ยพี่ มาแล้ว
ยัง
ไหน
มา
นี่ไงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวมาขายของเหมือนเดิมนะคะ
ใส่ชุดอะไรบอกสิลูก
ใส่ชุดอะไรคะใส่ชุดนักเรียน
ชุดพละอันนี้เรียกชุดพละ
ชุดพละ
ชุดพละ
ตั้งกล้องไกลไปเปล่า
ฟ้ากิฟอะไรเนี่ย
ไปไป
โอเค
ก็บอกว่าพิมพ์บอกว่าไงนะ เออพี่ก้อง
สวัสดีค่ะน้องข้าว
ครับ
หนูต้องสวัสดี
หอม
สวัสดี
ค่ะสิลูก
พี่ เปิดเพลงดิ
โอเค เอาเพลงอะไรคะ
เปิดเราคุยคุยกับ เอฟ ซี ก่อนไม่ได้เหรอ
ดูก่อนคุยกับ เอฟ ซี ก่อนลูก
อุ้ย พี่จะถึงสี่พันคนดูแล้ว
ครับ จะถึงสี่พันคนดูแล้วเหรอ
โอ้สี่พันคนดูแล้วเหรอคะ
เพิ่งเริ่มร้อยกว่านะ
สวยจังเลยค่ะวันเนี้ย
หมูสองร้อยแล้วต้องเข้า
ขอบคุณค่ายังลูกขอบคุณค่ายัง
บอกแล้ว
นี่
โอ้ยหมุนโชว์ตัว
นี่เป็นชุดอะไรพี่บอยบอกสิลูกชุดอะไรน้อง
ชุดพละค่ะ
ชุดอะไร ชุดพละค่ะ
ชุดพละโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอนุบาลเทพสถิต
นี่ไง
สวยไหมคะ
ตางโรงเรียน
พี่พลอยว่ามันสวยมากเลยนะตอนพี่พลอยเรียนอยู่มันไม่เห็นมีชุดอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่ไง
อืมพี่พลอยเสียดายมากเลยอยากใส่
เราเราต้องให้เราต้องให้แม่พี่พลอยชื่อให้แหละ แม่พี่
แต่พี่
แม่พี่พลอยชื่อยายน้อยไง
ใช่ยายน้อยอ่ะ
แต่แต่แต่ต้องรอให้พี่พลอยตัวเล็กก่อน
อ๋อ
ตอนนี้พี่พลอยตัวใหญ่เกินไป
แล้วพี่พลอยจะตัวเล็กตอนไหนอะคะ
ไม่รู้อะ
เขาบอกว่ารอตั้งนานน้องข้าวทำอะไรอยู่น้องข้าวยังไม่มา
น้องข้าวทำอะไรอยู่คะ
น้องข้าวกิน
กินอะไรมาคะเมื่อกี้เนี่ย
หนูกินอะไร
กิน หมูย่างค่ะ
<laughs> หมูย่างที่หนูทำเองใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูใช่ไหม
น้องข้าวห่วงกินข้าวอยู่เลยมาสายใช่ไหมคะ
เลยมาสายใช่ค่ะ
วันนี้หนูจะมาออกกำลังกายให้คนดูดูไหมคะ เต้นท่าปั่นปั่นปั่นอ่ะมันชื่อเพลงอะไรนะ ทียี่สิบหก
ใช่ทีม
ใช่
น้องข้าวยังไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะแต่น้องอยากใส่ชุดเฉยๆค่ะ
<laughs> หนูไปโรงเรียนยังคะ
ยังไม่ยังไม่อยากไปค่ะ
เอายังไม่อยากไปค่ะ
ใส่ชุดนักเรียนเฉยๆค่ะ
<laughs> ใส่ซ้อมไปใช่ไหมคะ
ใส่ซ้อมไปค่ะ
แต่หนูทำการบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูส่งให้คุณครูดูยังคะการบ้านอ่ะ
เออ
ส่งยังเนาะ
ยัง
ยัง
อืม
น้องข้าวใส่ชุดอะไรคะน่ารักจังเลย
ชุดนักเรียนค่ะ
ชุดพละ
ชุดพละ
อืม
เอฟ ซี บอกว่ามาสายนะคะน้องข้าวอ่ะ โอ้โห
ขอ
น้องข้าวกำลังกินข้าวอยู่ค่ะขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ
โอเค
เอฟ ซี ให้อภัยไหมถาม เอฟ ซี ดิ ให้อภัยไหมหนูมาสายให้อภัยไหมคะ
ให้อภัยไหมคะ
อืม
หนูมาสายเกินไปค่ะ ทำทำสวย
มาข้อหามาสายเต้นเพลงให้ เอฟ ซี ดูไหม
มา
เอาเพลงอะไรอ่ะ ถาม เอฟ ซี เอาเพลงอะไรคะ
ที่ยี่สิบหกไหม ที่ยี่สิบหกไหมคะ
ฮะ
ที่ยี่สิบหกไหนคะ
เปิดหัวด้วยทียี่สิบหกกันเหรอคะ อือหือ
เครื่องเอาเพลงอะไรนะแลกเบอร์โทรดีกว่า
อืมแลกเบอร์โทรโอเค
แลกเบอร์โทร
โอ
แลกเบ้อร์โทรแลกเบอร์โทร
โอ้โอ้โอ
อะไรพี่
้
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรเหรอ
ขอ ขอใจเธอแลกเบอร์โทรใช่ใช่ใช่ อุ้ยต้องอ่านกอไก่ให้ฟังแล้วหนูอ่านเป็นยังคะ
อ่านได้ไหมลูกอ่ะสักหน่อยนิดนึงไม่ต้องจบก็ได้
อ่ะอ่านก็ไก่ให้ฟังหน่อย
นิดเดียว
อ่ะก็เอ๋ยก็อ่ะ
ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา ขอคนกึ่งคังขอละคังข้างฝาของูใจกล้าจอจานใช้ดี ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโรลาไปชอกระเชยคู่กันยอหญิงโซบาชอกระดาสวมพันสปตักคุณอันเท่าฐานเข้ามาลอง
เอามา
ถูก
โหหน้าขาวตาผู้
เอาเรามา
ขอบคุณเต้าเดิน
เต้าเดินย่อง
นอนเนน
นอนเนนไม่มอง
ดอเด็ก
ดาวเด็กต้อง
นอน มน
ต่อเต่า
ต่อเต่า
เราลังตุ้ง
ตุง
ทอถุง
อขน
ทอทหาร
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
นิยม
อืมนอนหนู
นอนหนู
นอนหนูคนนิยม
เฮ้ยนอนหนูปักไฟ
นอนหนูฝักไฟ
ไป
โอเคบอใบไม้
มองไม้ไม้ทับถมปอปลาตากลม
กลม
นอนคง
พึ่ง
พอ
เฮ้ย
พอพึ่ง
พึ่ง
พอพึ่งทำ
พอพึ่งทำรัง
ทำรัง
รัง
อ๋อฝา
ขอฝา
อาทนทาน
ทอพาง
พอพาน วาง
วางตั้ง
ตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง
ฟันสะอาดจัง
ฟอสำ
พอสำเภา
เผา
กลางใบ
กลางใบ มอม้าคึกกัก
มอไม้คึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ลอลิง
รอเรือพายไป
นอนพายไป
ลอลิงไต่
อันหนึ่ง
ตา
ราว
ลาว
ฟอ
วอแหวน
อะไรวะแหว
วอแหวน
เอาแหวน
น
วอแหวนโอ้
เอาแหวนลงยา
สอสารา
สอสารา
เงียบเหงา
สอลึ
สอวอฤาษี
สีอะไร
สอวอสีอะไรเนี่ย
ส รุสีหนวดยาว
สอเสือ
สอ
สอเสือราวกนอง
หอ
อ๋ออะไร
หอย
ใส่
ใส่อะไร
ใส่ผ้า
ใส่ผ้า
หอย ใส่ผ้า
มองนู้น
รอจุฬา
จอจุฬา
จอพามยอง
ออ่าง
อังเนืองนองฮอระกูกตาโต
โอ้โห
เก่งมากโหเก่งมากเล
ดูน้องอ่านไม่ได้ดู อ่านไม่อ่านไม่ได้ดูหนังสือเลยนะเก่งว่าท่านผู้ชมถามดิลูก
ย อื ม
เก่งป่ะ
เก่งไหมคะ
หนูไม่ได้ดูหนังสือนะหนูอ่านเองเลยนะคะ
หนูไม่ได้ดูหนังสือนะคะ
อื
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะน้องข้าว
ม เอาเอ บี ซี สักรอบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่วันดีกว่าวัน
เอ one two three four five six seven eight nine ten
เนอะเก่ง
โอ้เก่งมากโอ้น้องข้าวเก่งจัง
ถามท่านผู้ชม
มีแล้วเล่น
เลยอ่ะ
นี่หนูเก่งป่ะ
มาเก่งป่ะ
หนูเก่งไหมคะ
เออหนูเก่งไหมคะเออพูดหน่อยพูดหน่อย
เก่งไหมคะ
เก่งมากๆโอ้
เอ๊ะ
พี่
สอบได้ที่หนึ่งแน่เลย
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะที่ลูก
พร้อมบทเพลง
อ๋อเปิดเพลงยัง
โอเค
โอเคโอเคน้องข้าวอยากเต้นแล้วค่ะ
เอาเพลงอะไรก่อนดีนะ
น้องข้าวหอมกินข้าวหรือยังคะหนูกินข้าวยังคะ
น้องข้าวยังน้องข้าว
น้องข้าวกินข้าวยังคะ
กินแล้ว
ถาม เอฟ ซีนะคะ
กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะ
เอฟ ซี กินข้าวกันหรือยังคะ
เอฟ ซี กินข้าวกันหรือยังคะ หนูกินแล้วค่ะ
หนูกินแล้วค่ะ
แม่จ๋าหนูหนูจำไม่ได้เลยเนี่ยหนูจะตั้งชื่อน้องอะไรดีเนี่ย
พอถามท่านผู้ชมนี่ตั้งชื่ออะไรดีลูก
ตั้งชื่ออะไรดีคะ
อืมหนูมีน้องเยอะบอกงี้ลูก
หนูมีน้องเยอะค่ะ
ช่วยหนูตั้งหน่อยค่ะบอก
ช่วยหนูตั้งหน่อยค่ะ
มีน้องเยอะแล้วมีพี่อีกคนนะ
มีพี่กี่คนคะ
สอง
ใครบ้างคะ
ใครอ่ะ
พี่บอยพี่ก้อง
อ๋อพี่พลอยกับพี่ก้อง
อืม
ตอนนี้อย่าเพิ่งคุยกันหนูเถอะนอนเลยละ
<laughs> กินเยอะดิ
หนูกินเยอะอะดิ
ชื่อน้องอะไรดีนะ
หนูกินเยอะนะ
คนนั้นน่ะ
น้องเอลซ่า
น้องเอลซ่าค่ะ เฮ้ยไม่ใช่น้องอนนา
อ๋อ
น้องแอนนา
น้องแอนนา
เนี่ย
โอเคโอเค
ใส่ ใส่ชุดอนนาอยู่นะพี่ตั้งชื่อให้หนูนะ
เออ
น้องอะไรดีอะ
น้องคนนี้เหรอ
อยากสั่งของค่ะยังไม่เคยสั่งเลยสั่ง
ชื่อน้องข้าวปุ้น
ชื่อน้องอะไรอะ
ได้ที่ข้อความเพจได้เลยนะคะ
น้องแอนนาไง
น้องแอนนาไงคะ
น้องอนนาไงแม่
เอ๊ะมีมีพี่เสนอมาอีกแล้วพี่เยาวลักษณ์บอกว่าข้าวจี่
อ๋อเออแล้วไป
น้องข้าวจี่
รู้จักเขาจีไหม
หนูเคยกินข้าวจี่ไหมคะ
เอาที่พี่ก้องชอบกินไง
ที่มันเป็น
ก็ที่ซื้อที่บ้านนาไงลูก
ที่มันเป็นข้าวเหนียวแบบ
แผ่นๆน่ะแล้วทา
แผ่นๆนะ
แม่นะ
ไข่ไง
ปิ้งๆอ่ะ
ที่ปิ้งหนูไม่เคยกินเหรอเคย
เคย
ที่เราเคยกินที่ตลาดน้ำบ้านนาไง
อะไรอ่ะ
ข้าวจี่
ข้าวกี่นั่นแหละ
เขาจี
ที่ก้องชอบซื้อมากินอ่ะ
ใช่ ก้องชอบกินที่ทา
พี่
จริงอ่ะ
ไข่
พี่ไผ่บอกว่าพี่ไผ่พี่ไผ่บอกว่าชื่อข้าวสวยจ้าข้าวสวยอันนี้ข้าวหอมอันนี้ข้าวสวยไหมคะ
ข้าวสวย
โอเคดีดี
ข้าวนา
ข้าวแอนนา
ข้าวแอนนา
ใช่ชื่อแอนนาจะได้
เอาก็ตั้งชื่อมันเนาะ
โอ้ก็ตั้งชื่อมันเนาะโอเคค่ะโอเคค่ะ วันนี้มาพี่นกบอกว่าดีใจจังวันนี้มาทานคนสวย
พี่นกไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่พลอยอ่านชื่อพี่พลอยอ่านชื่อเอฟซีค่ะ
เอฟซีลูกเอฟซีหนูลูก
พี่นกที่ขายที่ขายนกกันนะ พี่ก้อง
เอ้า
พี่วอย
พี่พลอยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลองถาม เอฟ ซีสิคะ
ถาม เอฟซีดิ
เอฟ ซี อยากได้เพลงอะไรคะ
เสียงได้เพลงอะไรคะ ดูดิ
มาอ่านดิ
หนูมาอ่านนี่หนูมาอ่านหนูมาอ่านคอมเมนต์
เขาบอกว่า เมาคีล่าสัตว์จ้า
มาคีราสันจ้า
ใครทำอะไรเรื่อง
เอา เอาเสียงยายทำอะไรร่วงวะ
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก